สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่รวมถึงกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรปศุสัตว์ประมงแล้วก็กลุ่มพี่น้องเกษตรกรหลายๆกลุ่มนะครับล่าสุดในตอนนี้นะครับนายประภัสร์โพธสุวรรณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการกล่าวว่าจะมีการประกาศหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์ได้มีการเสนอทางกระทรวงการคลังเห็นชอบ และจะมีผลบังคับใช้ในวันพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการปรับปรุงอัตราการให้ความช่วยเหลือนะครับให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นจากหลักเกณฑ์เดิมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งก็มีขอบเขตการจ่ายเงินทดลองราชการว่าจะต้องเป็นการช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินด้านการเกษตรแก่ผู้ประสบภัยที่มีการขึ้นทะเบียนและก็ปรับปรุงทะเบียนกับหน่วยงานที่กำกับดูแลแต่ละด้านนะครับของกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์ก่อนเกิดภัยพิบัติซึ่งก็มีหลายๆด้านก็อย่างเช่นด้านประมงด้านพืชด้านปศุสัตว์ สำหรับในส่วนของด้านปศุสัตว์ก็จะมีการปรับเกณฑ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเกือบทุกชนิดสัตว์และก็มีอัตราเพิ่มขึ้นรวมถึงก็มีความสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งคาดว่าเกษตรกรผู้ประสบภัยจากโรคลัมปีสกินจะเป็นพี่น้องเกษตรกรกลุ่มแรกนะครับที่จะได้รับการช่วยเหลือตามอัตราใหม่นี้ซึ่งหลักเกณฑ์ก็จะมีการระบุว่าผู้ประสบภัยพิบัติในกรณีที่เป็นการจัดหาอาหารสัตว์วัคซีนและก็เวชภัณฑ์รักษาสัตว์เพื่อเป็นการฟื้นฟูสุขภาพสัตว์เลี้ยงและการจัดหาอาหารสัตว์ตามราคาท้องตลาดหรือตามความจำเป็นเหมาะสมการให้ความช่วยเหลือกรณีแปลงหญ้าสัตว์เลี้ยงของเกษตรกรตายหรือเกิดความเสียหายจนไม่สามารถที่จะฟื้นฟูหรือเยียวยาให้กลับมาสู่สภาพเดิมได้ให้มีการดำเนินการช่วยเหลือเป็นเงินในอัตราไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทแต่ไม่เกินรายละ สามสิบ ไร่ ก็จะให้การช่วยเหลือนะครับกรณีสัตว์ตายหรือว่าสูญหายให้ความช่วยเหลือตามจำนวนสัตว์ที่เสียหายจริงแต่ว่าไม่เกินเกณฑ์การช่วยเหลือในส่วนของหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านพืชข้าวนะครับสำหรับพี่น้องในกลุ่มนี้เกษตรกรก็จะได้รับการเยียวยาที่ หนึ่งพันสาม ร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมแล้วพ่อแม่พี่น้องชาวนาจะได้รับการเยียวยากรณีประสบภัยพิบัติอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทต่อไร่ ไม่เกิน สามสิบ ไร่ต่อรายนะครับ ในส่วนของพืชไร่ก็จะมีการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วพืชไร่จะได้รับการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ ไม่เกิน สามสิบ ไร่ต่อรายนะครับ ในส่วนของพืชสวนก็จะมีการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วพืชสวนนี้จะได้รับการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่ ไม่เกิน สามสิบ ไร่ต่อราย ไม้ผลนะครับ ไม้ยืนต้นก็จะมีการเยียวยาอยู่ที่ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ ไม่เกิน สามสิบ ไร่ต่อราย ซึ่งจากเดิมแล้วไม่รับการเยียวยา ในส่วนของประมงก็อย่างเช่นกุ้งทะเล กุ้งกล้ามกรามนะครับ ปูทะเลหรือว่าหอยทะเล พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ก็จะรับการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมที่ได้รับการเยียวยากรณีประสบภัยพิบัติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ ช่วยเหลือไม่เกิน ห้า ไร่ต่อรายนะครับ สำหรับปลาหรือว่าสัตว์น้ำอื่นๆที่เลี้ยงในบ่อดินนาข้าวหรือว่าร่องสวนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ก็จะรับการเยียวยาที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง บาทต่อไร่ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมนะครับได้รับการเยียวยากรณีประสบภัยพิบัติอยู่ที่ สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อไร่ ช่วยเหลือไม่เกิน ห้า ไร่ต่อรายนะครับ สัตว์น้ำนะครับที่มีการเลี้ยงในกระชังบ่อซีเมนต์พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ก็จะรับการเยียวยาที่ สามร้อยหกสิบแปด บาทต่อไร่ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมแล้วได้รับการเยียวยากรณีประสบภัยพิบัติอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า บาท ช่วยเหลือไม่เกิน แปดสิบ ตารางเมตรนะครับต่อราย ด้านปศุสัตว์เริ่มที่โคอายุน้อยกว่า หก เดือนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ก็จะรับการเยียวยาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัว ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมแล้วนะครับการเยียวยาอยู่ที่ หกพัน บาทต่อตัว อายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ก็จะรับการเยียวยาที่ สองหมื่นสองพัน บาทต่อตัว ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วจะมีการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัว อายุมากกว่า หนึ่ง ปีไม่เกิน สอง ปีนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้จะรับการเยียวยาที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทต่อตัว ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมแล้วก็จะมีการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัว อายุมากกว่า สอง ปีนะครับ เกษตรกรกลุ่มนี้ก็จะได้รับการเยียวยาที่ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อตัว ก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจากเดิมแล้วจะมีการเยียวยาอยู่ที่ สองหมื่น บาทต่อตัว และก็เพิ่มการเยียวยาจาก สอง ตัวต่อรายนะครับ เป็นเพิ่มขึ้นไม่เกิน ห้า ตัวต่อราย มาดูต่อที่กระบือนะครับ พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ก็จะรับการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัว เพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจากเดิมแล้วจะเยียวยาอยู่ที่ แปดพัน บาทต่อตัว อายุ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ เกษตรกรก็จะรับการเยียวยาที่ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อตัว ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วจะมีการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัว อายุมากกว่า หนึ่ง ปีแต่ว่าไม่เกิน สอง ปีนะครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้จะได้รับการเยียวยาที่ สามหมื่นสองพัน บาทต่อตัว เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมแล้วจะมีการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตัว อายุมากกว่า สอง ปี เกษตรกรจะได้รับการเยียวยาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทต่อตัว เพิ่มขึ้นอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมแล้วจะมีการเยียวยาที่ สองหมื่นสองพัน บาทต่อตัว และก็จะมีการเพิ่มการเยียวยาจาก สอง ตัวต่อรายนะครับ เป็นไม่เกิน ห้า ตัวต่อราย ในส่วนของหมูหรือว่าสุกรนะครับ อายุ หนึ่งถึงสามสิบ วันก็จะได้รับการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัว เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วจะเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัว เยียวยาไม่เกิน สิบ ตัวต่อรายนะครับ ในส่วนของหมูอายุมากกว่า สามสิบ วัน จะได้รับการเยียวยาเท่าเดิมก็คือ สามพัน บาทต่อตัว ไม่เกิน สิบ ตัวต่อราย สำหรับแพะแกะอายุ หนึ่งถึงสามสิบ วัน จะได้รับการเยียวยาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัว ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมแล้วจะเยียวยาที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตัว เยียวยาไม่เกิน สิบ ตัวต่อรายนะครับ ส่วนอายุมากกว่า สามสิบ วันขึ้นไป จะได้รับการเยียวยาที่ สามพัน บาทต่อตัว เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วก็จะมีการเยียวยาที่ สองพัน บาทต่อตัว ไม่เกิน สิบ ตัวต่อรายในส่วนของไก่พื้นบ้านไก่งวงนะครับ อายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันก็จะได้รับการเยียวยาที่ สามสิบ บาทต่อตัว เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วได้รับการเยียวยาที่ ยี่สิบห้า บาทต่อตัว ไม่เกิน สามร้อย ตัวต่อราย อายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ จะได้รับการเยียวยาที่ แปดสิบ บาทต่อตัว เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมแล้วก็จะได้รับการเยียวยาที่ ห้าสิบ บาทต่อตัว ไม่เกิน สามร้อย ตัวต่อรายในส่วนของไก่ไข่ก็จะมีการเยียวยาไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวต่อราย อายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันจะรับการเยียวยาที่ สามสิบ บาทต่อตัว ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วก็จะรับการเยียวยาที่ ยี่สิบ บาทต่อตัว อายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็จะรับการเยียวยาที่ หนึ่งร้อย บาทต่อตัว เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมแล้วก็ได้รับการเยียวยาอยู่ที่ แปดสิบ บาทต่อตัว ในส่วนของเป็ดไข่นะครับก็จะมีการเยียวยาไม่เกิน หนึ่งพัน ตัวต่อราย อายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันจะได้รับการเยียวยาที่ สามสิบ บาทต่อตัว ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วก็จะได้รับการเยียวยาที่ ยี่สิบ บาทต่อตัว อายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันนะครับได้รับการเยียวยาที่ หนึ่งร้อย บาทต่อตัว ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วได้รับการเยียวยาที่ ห้าสิบ บาทต่อตัว ในส่วนของเป็ดเนื้อนะครับเป็ดเทศอายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันได้รับการเยียวยาที่ สามสิบ บาทต่อตัว เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากเดิมแล้วก็จะได้รับการเยียวยาอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อตัว อายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันนะครับก็จะได้รับการเยียวยาที่ แปดสิบ บาทต่อตัว เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วจะได้รับการเยียวยาอยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อตัวสำหรับนกกระทาเยียวยาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อราย อายุ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด วันได้รับการเยียวยาที่ สิบ บาทต่อตัว ก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วได้รับการเยียวยาที่ แปด บาทต่อตัว อายุมากกว่า ยี่สิบเอ็ด วันนะครับได้รับการเยียวยาที่ สามสิบ บาทต่อตัว ซึ่งก็เพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมแล้วได้รับการเยียวยาที่ สิบห้า บาทต่อตัว ในส่วนของพืชอาหารสัตว์นะครับเยียวยาไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อรายเท่าเดิมนะครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์เดิมเยียวยาที่ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อไร่ ไร่ละไม่เกิน สอง กิโลกรัม ในส่วนของหน่อพันธุ์ท่อนพันธุ์นะครับก็จะมีการเยียวยาที่ หกร้อยยี่สิบห้า บาทต่อไร่จำนวนอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งทางรัฐก็จะเยียวยาให้ในอัตราไร่ละ หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อไร่ทั้งหมดนี้ก็มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศรับทราบกันนะครับเกี่ยวกับหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ